สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะเอาหนังสือที่เป็น fiction นะคะของชาวไทยนักเขียนชาวไทยนั่นก็คือคุณวุฒิชัยกฤษณะประกรกิจนะคะมาเล่าให้ทุกท่านฟังหนังสือเล่มนี้นะคะตามปกเลยมีชื่อว่าวินาทีไร้น้ำหนักอ่าหน้าปกเนี่ยภาพสวยมากอันนี้ของสำนักพิมพ์มติชนนะคะสนนราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะสำหรับส่วนตัวพอเห็นราคาโอ้โหอาจจะแรงสักนิดนึงนะคะแล้วก็จำนวนหน้าเนี่ยอยู่กลมๆนะคะที่สามร้อยห้าสิบหน้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อโดยตรงกับสำนักพิมพ์เขานะคะแล้วก็จริงๆหลายๆเว็บไซต์ก็รู้สึกว่าจะเห็นลดราคามาพอสมควรนะคะดังนั้นก็จะไม่ใช่ราคาเต็มสี่ร้อยบาทตามปกหรอกนะแต่ว่าก็ขอแนะนำนะให้ซื้อตอนช่วงที่มีแบบจัดโปรโมชั่นดีกว่านะคะเอาล่ะหนังสือเล่มนี้ปกสวยมากนะคะส่วนตัวคือจะออกแนวอารมณ์แบบสีฟ้าพาสเทลนะคะแล้วก็เป็นรูปเหมือนกับเท้ากำลังลอยได้นะคะก็คืออารมณ์แบบวินาทีไร้น้ำหนักนะแล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบลักษณะฟอนต์ลอยไปลอยมาเหมือนอารมณ์เป็นตามกันเลยนะคะเป็นฟอนต์ไร้น้ำหนักหน้าปกเขียนเปรยนะคะว่ารถชนคนเหงาไดโนเสาร์ยานอวกาศบนเปลวไฟกลางสายฝนเวลาเที่ยงคืนหลังปกเขียนว่าเรื่องราวหลากหลายชีวิตในเมืองใหญ่ที่ดิ้นรนค้นหาความหมายของการดำรงอยู่นับจากการระเบิดครั้งใหญ่ในจักรวาลจนถึงวินาทีสุดท้ายที่กำลังล่องลอยเคว้งคว้างเขาและเธอพยายามเค้นถามถ้าแท้จริงทุกสิ่งล้วนว่างเปล่าแล้วชีวิตของเราคืออะไรหนังสือเล่มนี้จริงๆมันชวนให้เรานึกถึงหลากหลายสถานการณ์นะคะเพราะเขาพูดถึงว่ารถตู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะแล้วก็ในรถตู้นั้นมีคนเสียชีวิตนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคนที่ขวางชนกับรถตู้นะก็คือรถเก๋งราคาแพงก็เสียชีวิตเช่นกันนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันชวนให้คิดนะมาคิดถึงไปว่าเออประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะติดเป็นลำดับโลกนะคะอันนี้คือส่วนตัวเคยเหมือนกับเขียนรีเสิร์ชเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหนะคะก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวจริงมันก็ไม่เกินจริงคือมันสามารถที่จะเป็นเรื่องแนว fiction ก็จริงนะคะเรื่องแต่งแต่ว่าเป็นเรื่องแต่งที่ หลายกรณีเลย based on true story นะคะทีนี้เราไปดูกันว่าในเรื่องนี้มันพูดถึงอะไรนะส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้ถ้าให้รีวิวนะคะจะอารมณ์คล้ายๆกับหนังสือของ หม่อมคึกฤทธิ์นะคะที่จะพูดถึงแบบคนขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วก็แบบเสียชีวิตนะคะโดยที่เขาก็จะเล่าถึงแต่ละชีวิตว่าที่มาก่อนที่จะขึ้นเรือลำนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะคือนึกถึงคนที่แบบเอ๊ะทำไมเราก็มีชีวิตที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ทำไมชะตากรรมอะไรหนอเล่านะคะทำให้เรามาประสบชะตากรรมเช่นนี้ร่วมกันนะคะเอาล่ะเรื่องก็เปิดขึ้นมาพูดถึงชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ มีการศึกษานะในระดับปริญญาตรีนะคะก็คือมีการศึกษาตามปกตินะตามแบบฉบับที่คนชนชั้นกลางนะจะบอกว่าให้มีการศึกษาเช่นนี้นะคะชายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีเพียงแม่นะคะหนึ่งคนที่เหมือนกับเป็นเสาหลักในชีวิตของเขานะคะแต่ว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนกับเออ คล้ายๆกับไม่ได้อยู่กับแม่นะคะเขาก็มาอยู่ใน เหมือนกับคอนโดจะเรียกว่าคอนโดอาจจะเป็นเหมือนกับห้องเช่านะคะที่ไม่ได้มีราคาหรูหราอะไรนะคะชายคนนี้เนื่องจากเคยเรียนจบนะคะในระดับปริญญาก็เคยเป็นมนุษย์ออฟฟิศทั่วไปนะจนกระทั่งวันหนึ่งก็เหมือนกับมีปัญหากับเจ้านายนะคะหรือว่าก็น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างในเรื่องก็จะไม่ได้ระบุถึงเหตุการณ์แบบละเอียดเนาะก็เลยเหมือนกับออกมานะคะออกมาก็มีความฝันนะมีความหวังว่าเอออยากจะเป็นนักเขียนนะคะเขาก็เหมือนกับเขียนหนังสือขึ้นมาแต่ว่าหนังสือที่ว่านี้จริงๆเหมือนกับเออลงทุนไปแล้วมันก็ขาดทุนนะคะก็คือถ้าพูดง่ายๆก็จะไม่ใช่นักเขียนอะไรที่ประสบความสำเร็จก็ใช้ชีวิตอยู่กับความปลงนะคะมันคือความปลงที่เฮ้ยคนเราอายุที่ก้าวหน้าขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังเหมือนกับนะถ้าเราพูดถึงว่าผู้ชายเนาะก็อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องก็ชั่วเออมันก็ชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักทีนะคะในเรื่องก็จะบอกว่าผู้ชายคนนี้ก็มีแฟนนะซึ่งแฟนเนี่ยก็เหมือนอารมณ์เป็นเด็กที่เรียนหนังสือแบบระดับขั้นต่ำกว่าปริญญาตรีเนาะแล้วก็ยังต้องเหมือนกับช่วยเหลือ support ผู้ชายคนนี้นะเพราะว่าเขาเองก็เหมือนกับอ่ะพูดง่ายๆก็คือเป็นนักเขียนไส้แห้งนะคะโดยการที่ตอนกลางคืนเนี่ยเธอก็ไปทำงานเหมือนกับทำงานร้านสะดวกซื้อนะก็จะเล่าว่าเออก็เป็นการอยู่กันไปนะจนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดการทะเลาะกันนะผู้หญิงก็เหมือนกับทะเลาะกับผู้ชายว่าเออคือเอ้ยขอโทษนะอยู่ไปอย่างนี้มันก็เหมือนกับเออทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตหนึ่งนะเราอาจจะมีความฝันความหวังอะไรเยอะมากเลยแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะแล้วการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้เขาดีขึ้นอ่ะแล้วผู้ชายก็จะอยู่ไปอย่างนี้หรอนะจะไม่ได้คิดถึงความก้าวหน้าไม่ได้คิดถึงอนาคตเช่นนี้หรอซึ่งในมุมมองของผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นเสมือนดั่ง สิ่งที่เขายึดติดไว้คนเดียวนะเหมือนกับว่าเขาตั้งแต่ออกจากงานมาแล้วก็มาอยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพังเนี่ยก็ไม่ได้มีใครนะอย่างงานศพของคุณแม่ก็มีเพียงคนที่เหมือนกับจดจำคุณแม่ได้นะคะเพียงไม่เท่าไหร่นะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่เออถ้าพูดกลางๆเนาะมันก็พูดถึงการดำรงชีวิตในกรุงเทพแบบว้าเหวนะคะถ้าเกือบจะพูดคำว่าว้าเหวแล้วนะแบบว้าเหวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะแล้วก็มีความสัมพันธ์ ขั้นพื้นฐานอยู่กับคนไม่กี่คนนะดังนั้น วันเมื่ออ่ะมันก็เรื่องมันก็เริ่มพีคขึ้นมาเรื่อยๆว่าสองคนนี้ก็ทะเลาะกันนะแล้วผู้ชายก็เหมือนกับหุนหันคล้ายๆกับว่าอ่ะดูทรงแล้วเหมือนจะเลิกกันอะไรเช่นนั้นนะคะมันก็เป็นจุดที่แบบเริ่มไปปรากฏว่าในที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปอยู่ในรถตู้ที่ประสบอุบัติเหตุคือในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามีคนรอดชีวิตไหมนะถ้าอ่านแล้วตามที่เราตีความก็คือโอ้ยไปกันเพียบเลยนะก็เหมือนกับเออเป็นหลายชีวิตที่ไปสังเวยนะอารมณ์แบบว่าเออสังเวยหลายศพที่อยู่บนรถตู้นะคะก็มันเป็นโอกาสนึงก็แล้วกันที่แบบไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มี การได้บอกลานะคือไม่ได้มีการที่จะเออในที่สุดแล้วชีวิตอันแสนสั้นของเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเขา what if นะคะถ้าเขายังดำรงชีวิตต่อไปเนี่ยเขาจะกลายเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเป็นอย่างไรคือเขาไม่ได้มีโอกาสในการพิสูจน์ชีวิตในมุมนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่มันเป็นเหมือนกับเสี้ยววินาทีนะคะมันมาแล้วนะหนังสือที่พูดถึงคำว่าวินาทีไร้น้ำหนักนะคะ คือในเสี้ยวนาทีที่กำลังอยู่ในระหว่างห้วงเวลาแห่งความเป็นแล้วก็ความตายเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเอ้ยคือเหมือนเวลาเนี่ยพอมันลอยแล้วทุกอย่างมันเป็นแบบภาพ slow motion ไปหมดนะคะแล้วมันก็มีเหมือนบทสนทนาในระหว่างนั้นระหว่างเขากับคนในรถเป็นบทที่แบบย้อนไปถึงห้วงคำนึงห้วงความคิดต่างๆเนี่ยมันเลยกลายเป็นนะส่วนตัวคือกลายว่าเฮ้ยไอ้แนวความคิดที่ว่าเนี้ยมันช่างยาวนานอะแล้วมันเล่าไปถึงเป็นเรื่องราวเรื่องราวนะคะแล้วมันก็จะพูดไปว่าเออในรถคันนี้นะคะที่สุดแล้วเนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะแต่กลายเป็นว่าวิธีการที่เขาเล่าเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคในเสี้ยววินาทีไร้น้ำหนักของทุกคนเนี่ยนะคะเขาเหมือนกับเขาได้ดูคนอื่นแบบเสียชีวิตไปก่อนอะไรในลักษณะเช่นนั้นนะแล้วก็ได้คุยกับชายฝั่งที่สูงอายุฝั่งตรงข้ามเขานะคะถัดไปก็เป็นได้คุยกับนักศึกษาสาวนะคะคือมันก็ทำให้เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับนะส่วนตัวรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเป็นกึ่งจินตนาการมากเลยเพราะว่ามันไม่มีทางเลยที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะสโลว์ช้าแบบนั้นแล้วมันจะได้คุยนะคะแล้วเขาก็อธิบายถึงกระบวนการตายของแต่ละคนว่าโอ้ทำไมแบบเฮ้ยมันเป็นเม็ดข้าวโพดนะกระจกแตกไปแล้วก็คนนี้ร่างกำลังถูกบดขยี้นะคะเออร่างของหญิงสาวคนนั้นซึ่งแบบเอ๊ะทำไมยังดูมีชีวิตอยู่ในเรื่องแต่ว่าถูกพับค่อนครึ่งหนึ่งซึ่งจริงก็เป็นเรานะเราบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะในลักษณะเช่นนั้น แล้วในเรื่องมันก็จะพูดถึงคือถ้าเรื่องนี้ถ้าให้เปรียบเทียบการผสมนะคะมันก็จะเหมือนกับ หลายชีวิตนะคะผสมกับอารมณ์ Love Actually นะคือหมายความว่าตัวละครในแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวพันกันไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะคะคือพอไปที่ผู้ชายคนนี้นะเขาก็จะตัดสลับไปพูดถึงหญิงสาวผู้ซึ่งเป็นแฟนเขานะคะแล้วหญิงสาวเนี่ยก็จะมีเหมือนกับบทสนทนากับลูกค้านะปรากฏว่าลูกค้าหญิงคนนั้นก็จะนึกนะเหมือนกับย้อนไปให้เราเห็นว่าชีวิตของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงนะคะผู้หญิงคนนี้ก็เพียงแต่มาซื้อของนะในห้างนะเหมือนกับอารมณ์แบบถ้านึกภาพก็เป็นโลตัสเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะปรากฏว่าพอซื้อของนะก็แคชเชียร์เนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวคนนี้ที่เป็นแฟนกับผู้ชายเนาะนะคะก็ปรากฏว่าอ่ะพอซื้อไปซื้อก็ได้คุยกันนะมีการแลกเปลี่ยนมีการคุยกันเหมือนกับถามว่าพี่เออเวลาช่วงนี้กี่โมงแล้วเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้ว่าเออเป็นอาชีพแคชเชียร์เนี่ยบางทีเขาก็จะแบบไม่ให้เล่นมือถืออะไรแบบนี้นะคะก็จะไม่ได้แบบกดโทรศัพท์ไปคุยกับแฟนนู่นนี่นั่นเนาะปรากฏว่าเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเออตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเขาก็ถามหาคุณค่าและความหมายของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีแฟนนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังอ่ะต้องใช้คำนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิด จริยธรรมนะเมื่อเทียบกับจริยธรรมในมาตรฐานของคนทั่วไปนะคะแต่เขาก็เล่าว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนชีวิตของคนนะคะในบางกรณีหรือหลายๆกรณีนะเวลาเราจะโทษว่าแบบโอ้เวลาดูภาพยนตร์ดูสารคดีดูหนังดูละครสมมติอย่างดูละครไทยเนี่ยแล้วพูดถึงว่าอุ้ยเมียน้อยอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะมองว่าโอ้โหตัวละครนั้นต้องแบบไม่มีความดีนะหาดีไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเป็นตัวละครที่แบบติดลบเลวร้ายนะมันเป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยาที่มันผิดนะคะผิดศีลข้อสามอะไรแบบเนี้ยแต่ในห้วงเวลาแห่งหนังสือเล่มนี้มันก็พยายามจะพูดถึงอีกมุมหนึ่งนะคือจริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าคนเนี่ยมีหลายมิติเนาะคือบางทีถ้าเลือกได้เราก็อาจจะไม่ได้ทำเช่นนี้แต่มันหลายๆกรณีเนี่ยมันก็กลับที่จะเลือกไม่ได้นะคะแล้วมันก็หลายๆกรณีก็ถูกหลอกซ้ำซ้อนมาอีกทีถึงอยู่ดีๆก็ตกเป็นเหมือนกับภรรยาน้อยนะคะในนี้ก็พูดถึงว่าเออเนี่ยของที่เขาซื้อหรือสิ่งที่เขาใช้เงินที่ใช้เนี่ยมาจากผู้ชายเนาะแต่ว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราก็เหมือนกับทำเพื่อผู้ชายคนนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อไหร่กันเล่าที่เราซื้อของหรือเราโอเคเราใช้แบบบัตร credit card รูดเนี่ยเป็นบัตรผู้ชายจริงเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่กันเล่าที่เราได้ตอบแทนตัวเองนะเราเองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีศักยภาพในการที่จะแบบไปหางานทำนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะแต่ด้วยเงื่อนไขบางอย่างอะสมมุติผู้ชายบอกว่าไม่ต้องทำงานหรอกมาอยู่เงี้ยนะคะหรือแบบพอเป็นภรรยาน้อยเนี่ยในหลายๆกรณีก็ไม่สามารถจะมีบุตรกับผู้ชายได้นะด้วยเงื่อนไขว่าเอาเพราะคุณเป็นภรรยาน้อยไงคุณก็เลยมีบุตรไม่ได้นะคะเขาก็จะเล่าในมิติของมุมของผู้หญิงคนนี้นะคะคือเรื่องเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่เราในฐานะผู้หญิงเนาะก็อาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณวุฒิชัยกฤษณประกรกิจผู้เขียนเนี่ยถึงได้เลือกเขียนในลักษณะเช่นนี้เพราะบางทีเนี่ยนะบางมุมที่การเขียนของเขาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติผู้หญิงอายกตัวอย่างเช่นนะในเรื่องก็จะพูดถึงผู้หญิงคนนี้แหละที่แบบมาซื้อของเป็นภรรยาน้อยบอกว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ดีๆเดินออกจากบ้านเหมือนกับทิ้งครอบครัวตัวเองเอาไว้ซึ่งถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีไหมมันมีนะคะแต่ปรากฏเราเองเนี่ยเราจะไปตอนอ่านเนี่ยจะไปนึกถึงแบบงานวิจัย น่าสนใจเนาะเพื่ออะไรนึกถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะที่บอกว่าหญิงไทยเวลาแต่งงานกับชาวต่างชาตินะสิ่งหนึ่งที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของหญิงไทยคือจะเป็นคนไม่ทอดทิ้งครอบครัวนะคะดังนั้นแปลว่าหญิงไทยที่แต่งงานไปปุ๊บนะก็ถ้ามีสตุ้งสตางค์ก็จะส่งมาเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะคะด้วยหลักการเช่นนี้อ่านพุ่งตรงนะพอเราอ่านหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่าผู้หญิงคนนึง walk out เลยเดินออกมาแล้วก็ทิ้งแม่ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรที่บอกบ่งบอกว่าแม่จะเป็นคนผิดปกติหมายถึงว่าในแง่ว่าทำร้ายลูกหรือแบบไม่ได้ให้ความรักอะไรอย่างนี้นะคะคือในเรื่องนี้มัน smooth as silk ทุกอย่างนะคือแบบเออแม่ก็น่ารักแต่ผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆก็คือเลือกที่จะเดินออกมาจากครอบครัวตัวเองเฉยๆนะคะเราก็เลยแอบรู้สึกว่าเออตรงบทเนี้ยสำหรับเรามันจะแบบตั้งคำถามนิดนึงนะคะนี่คือเป็นตัวละครตัวอย่างเราใช้คำนี้นะแต่ว่าเรื่องราวมันก็จะดำเนินต่อไปว่าเออก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะแต่ละคนเป็นอย่างไรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเราก็จะพูดถึงหญิงชราคนนึงซึ่ง ยากไร้ยากจนนะแล้วก็มีแผลแบบเป็นหนองเวอะหวะเป็นแผลที่เท้านะคะแล้วก็ไม่มีศักยภาพว่าเออเหมือนกับจะไปโรงพยาบาลจะไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเงินหรือก็ไม่ได้มีญาติมิตรที่ดูแลนะในพื้นที่คือโซนที่เขาจะพาเราไปดูเนี่ยก็คือโซนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งมันมีคนหลากหลายอยู่แล้วเพราะมีรถตู้เยอะใช่ไหมก็ได้พูดถึงแม่ค้าสูงสูงวัยเนาะกับวินมอเตอร์ไซค์นะคะกับรถตู้นะแล้วก็พูดถึงหมาด้วยนะคะในเรื่องนี้คือแบบมีตัวละครเยอะมากจะมีตัวละครเป็นบทนะนะคะที่พูดถึงสุนัขนะแล้วก็พูดถึงว่าสุนัขเนี่ยก็มี conversation ระหว่างกันนะเหมือนกับลูกสุนัขตัวนี้ก็ถูกพี่ๆของตัวเองกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าแม่นะเป็นคนแบบทำให้แม่แม่หมาเนี่ยเสียชีวิตนะคะคือเราก็จะแบบเหมือนจินตนาการตามแต่ว่าในในบางกรณีก็ยอมรับตามตรงนะว่าหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราจินตนาการไปไม่ถึงเพราะมันค่อนข้างจะสูงจริงนะมันมันแอบสแตรกมากนะคะแต่ว่าหลายๆตอนเนี่ยพอเราอ่านแล้วมันก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าโอ้โหแบบชีวิตเนี่ยคือหนังสือเนี่ยเข้าใจว่าดูจากบทสัมภาษณ์เนี่ยตั้งใจว่าเป็นการเขียนแล้วเขียนให้แบบมันอารมณ์ออกแนวฟิล์มนัวนะคะคือออกแนวแบบถ้าเป็นหนังสือก็หนังสือแนวนัวนะคะก็คือเป็นโทนมืดโทนคล้ำนะคะก็เป็นหนังสือที่ไม่ได้พูดถึงโลกที่เป็นด้านบวกนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะถึงแม้ผู้เขียนพยายามจะบอกเช่นนั้นนะแต่มันก็จะมีแบบ plot twist เป็นระยะนะแล้วก็จะพูดถึงถึงแม้ในโลกเนี่ยแน่นอนทุกทุกท่านมันมันคือหยินหยางเนาะในความที่มันไม่งดงามนะในความเจ็บป่วยในความที่อาจจะถูกน่ารังเกียจเพราะการเจ็บป่วยเนี่ยหรือความตายซึ่งเป็นภาพที่ไม่น่าดูเอาซะเลยเพราะเป็นอุบัติเหตุเนาะแต่ทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งหยินทั้งหยางนะมันก็จะพูดถึงชีวิตก่อนที่เราเสียชีวิตไปเนี่ยจริงๆเราก็ได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนหลายคนเราก็มี impact นะอย่าคิดว่าแบบเราไปแล้วก็คืออ้าวสวัสดีจ้านะจริงชีวิตเราเนี่ยก็มีผลกระทบต่อคนหลายคนเนาะเราก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนหลายคนในขณะเดียวกันในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะได้เห็นความมีน้ำใจของคนอีกหลายคนเช่นกันนะคะก็จะกล่าวได้ว่าหนังสือเล่มนี้ตัวเองเนี่ยนึกถึงหลายเหตุการณ์เนาะที่แบบมีการประสบอุบัติเหตุจราจรลักษณะเช่นนี้แล้วก็นึกว่าเอ๊ะช่วงที่คุณวุฒิชัยเขียนจริงๆเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหนังสือประเภทนิยายอย่างเงี้ยนะคะนิยายเรื่องสั้นเนี่ยเล่มแรกของเขานะคะแล้วก็คือทิ้งระยะเวลาการเขียนเป็นไว้ค่อนข้างนานมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ๊ะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงสักเหตุการณ์หนึ่งหรือเปล่าเนาะแล้วก็พอมาเขียนเนี่ยแต่ว่าถามว่าเฮ้ย สนุกไหมดีไหมนะคะส่วนตัวชอบหนังสือเล่มนี้มากแต่ว่า สำหรับราคาก็อาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงแต่ก็เลยแนะนำทุกท่านว่าเวลาซื้อขอให้ซื้อตอนลดราคาด้วยนะคะเป็นกรณีพิเศษนะคะหนังสือเล่มนี้จริงๆมีความหนาสามร้อยกว่าหน้าก็จริงนะแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยเนื่องจากว่าแบบโหมันโฟลว์มากทุกท่านเราก็เลยอ่านจบในรวดเดียวเช่นกันนะก็ถือเป็นหนังสือที่เราคิดว่าดีเลยแหละถ้าท่านจะอ่านแล้วก็ดีเลยแหละถ้าท่านอยากจะเลือกที่จะเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นะคะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของท่านนะก็วันนี้แนะนำพอหอมปากหอมคอแล้วก็ไปลุ้นกันนะว่าในวินาทีไร้น้ำหนักตอนจบแต่ละคนจะได้ข้อคิดกับการดำรงชีวิตก่อนการเสียชีวิต ของแต่ละคนอย่างไรบ้างนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่อยู่ฟังกันจนจบรายการแล้วก็ขอลาจากกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่กับ Infinity Books ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ